งานของครูนั้น ถือได้ว่าเป็นงานสร้างสรรค์อย่างแท้จริง เพราะเป็นการวางรากฐานความรู้ ความดี และความสามารถทุกๆด้านแก่ศิษย์ เพื่อช่วยให้สามารถดำรงตนเป็นคนดี มีอาชีพเป็นหลักฐาน และเป็นประโยชน์ต่อสังคม เพราะเหตุที่งานของครู เป็นงานที่หนัก และเป็นงานสร้างสรรค์ที่บริสุทธิ์ ผู้เป็นครูจึงต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ ด้วยความภาคเพียร อดทน และด้วยความเมตตากรุณาอย่างสูง ทั้งต้องสำรวมระวังตนในเรื่องความประพฤติปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจ ไปตามความต้องการที่ไม่สมควรแก่ฐานะและเกียรติภูมิของครู ท่านทั้งหลายผู้เป็นครูอาวุโส จัดได้ว่าเป็นแบบฉบับของความเป็นครูแท้ เพราะแต่ละท่านได้ทำหน้าที่ของครูมาโดยครบถ้วน ด้วยความอุตสาหะ เสียสละ และเหนื่อยยาก เพื่อความสุขความเจริญของศิษย์ โดยไม่คิดถึงผลประโยชน์อื่นใดตอบแทน นอกจากความอิ่มใจและเกียรติของครู พระราชดำรัสในพิธีพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ แก่ครูอาวุโส ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด